นี่นะครับ นี่หน่อไม้นี่ครับ หน่อไม้ที่ปลูกไว้นะครับเด้อ อยู่นานะครับเด้อ ปีนี้ก็เอามาเฮ็ดหลายแล้วครับ เอาไปขายแน่ เหลือขายเหลือ นั่นแหละครับ นี่ก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มช่วงนี้นะครับเนาะ หน่อไม้นะครับ หน่อไม้นะครับเนาะ หน่อไม้ เดี๋ยวมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มบาดนี้ เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วครับ หน่อไม้กิมซุงนะครับ อันนี้หน่อไม้กิมซุงนะครับเด้อ กิมซุง อันนี้กิมซุง
เก็บเงินไว้เด้อ
กิมซุง หน่อไม้กิมซุง
ค่าอีฝนกับอีตา
นี่ครับ นี่กำลังสิปอก นี่ครับ ปอกแล้วนี่ครับเนาะ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้นะ เฮ็ดไว้กิน มันเหลือก็ขายนะครับเนาะ หน่อไม้ส้มนะครับ กิมซุง ครับ เบิ่งครับ หน่อใหญ่บ่ กิมซุงหน่อใหญ่ อันนี้วางนั่นก็เอาไปขายเหรอ ไปขาย เอาไปขาย เหลือจากขายนี่มันใหญ่ มันใหญ่ไว เลยเอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้นะครับ มันใหญ่ไวเนาะครับเนาะ หน่อไม้นี่มันใหญ่ไวอีหลี กิมซุง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ โอ้ย หน่อใหญ่อีหลีนะครับ
โอ้ย จะแม่นสูเนาะ
ปุ๋ยก็
กำลังอันถ่ายทำอยู่
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ครับนี่ มันใหญ่เองมันแหละครับ <laughs> ดินมันงามเนาะ นี่ พุ้น เบิ่งเอาครับ นี่ นี่ละ เบิ่ง นั่น หน่อไม้กิมซุง นี่ครับ หน่อไม้กิมซุง นี่แหละครับ หน่อใหญ่ ใหญ่อีหลีเนี่ย ที่แต่ก่อนนี่เอาไปขายกัน ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ ใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้มันน่ะเหลือบ่หลายแล้ว บาดนี้มันเหลือหน่อยลงมาแล้วก็เลยว่าจะเอาไปเฮ็ด มันยังสิเกิดใหม่อีกครับ ตราบใดที่ฝนยังตกอยู่ อีกแบบครับ ตราบใดฝนยังตก มันก็สิเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ปีนี้เนาะครับเนาะ กิมซุง โอ้ หน่อใหญ่ดีครับนี่ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันอยู่ ใหญ่คักเนาะครับเนาะ เบิ่ง ปอกไว้แล้วกัน ปอกไว้แล้ว จะมีแล้วกัน นี่แหละครับ อ่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ พี่น้อง ถ้าถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กำลังใจ นี่แหละ ตู้ลายคนทำสวนนี่แหละ ทำสวนไว้นี่ครับ เฮ็ดไว้ ปลูกไว้เล่นๆนะครับ <laughs> แต่ว่าหน่อใหญ่อีหลีนะครับ ปลูกเล่นๆก็ส่ำนี้แหละครับเนาะ คันปลูกอีหลีสิใส่ปุ๋ย ย่านมันแบกมาบ่ไหวอยู่แต่ละหน่อ